ถ้าคุณไม่อยากพลาดโอกาสดีๆ อย่างนี้ไป นี่คือ 6 ขั้นตอนในการรีโนเวทบ้านหลังแผ่นดินไหว ข้อ 1 ตรวจสอบความเสียหายด้วยวิศวกร อย่าตัดสินด้วยตาเปล่า ควรให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจโครงสร้างพื้นเสา คาน ผนัง ข้อ 2 วางแผนปรับโครงสร้างและฟังก์ชัน 3. เพิ่มความแข็งแรงของโครงสร้างแบบกันไว้ดีกว่าแก้ เช่น เสริมคานเหล็ก หรือเพิ่มโครงสร้างผนังรับแรงเฉือน เพื่อป้องกันเหตุการณ์ในอนาคต 4. เลือกวัสดุก่อสร้างที่ป้องกันแผ่นดินไหว เช่น ใช้ผนังเบา แผ่นยิปซัมโครงเหล็ก ข้อ 5 ดำเนินการโดยผู้รับเหมาที่มีประสบการณ์ในเรื่องของโครงสร้าง ข้อ 6 ปรับภาพลักษณ์ของโครงสร้างให้ทันสมัย เพื่อเพิ่มมูลค่าทางการตลาด อย่าลืมนะครับ แผ่นดินไหวอาจทำให้บ้านสั่น แต่มันไม่อาจสั่นคลอนในโอกาสของการเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการรีโนเวทบ้านให้ดีกว่าเดิมครับ